CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย กับดร.ภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Cinema Cafe ทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะป้าหมูสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านด้วยนะคะ
จ้า
กลับมาเจอกับเราสองคนนะคะ
อ่า
ในรายการเดิม
อ่า
นะอะไรนะ Cinema Cafe
อ่า
เกือบพูดชื่อผิดแล้วนะ
ฮะ
เพราะว่าจัดอยู่สองรายการงงไปหมดนะแล้วก็
อ่า เอาไว้ฉันพูดไม่ผิดฉันจัดอันเดียว
จำได้แม่นแต่ยังเปิดพัวอยู่นะ
<laughs> แม น <laughs>
ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าอีกรายการนึงก็เปิดเหมือนกันนะเป็นเรื่องปกติอ่ะสำหรับวันนี้ก็จะเข้าสู่น่าจะเป็นช่วงปลา
อ่า เออเออ อ่า ปลายฝนต้นหนาว
ยเดือนแล้วนะ ที่ผ่านมานี่โอ้โหฝนตกทุกวัน
น้ำท่วมต้นไม้ฉันตายไปเยอะแยะหลายต้นละ
โอ้ แล้วก็ ขอแสดงความเขาเรียกว่าอะไรนะ
เห็นใจ เออ
กับผู้ที่ประสบภัยทาง
เออ
เหนือเนาะ
โอ้โหคือน้ำยังพอว่านะพอโคลนเขาบวกโคลนนี่แบบไม่ไหวเลยอ่ะเออ
น้ำป่า เราก็ได้แต่ดูข่าวแล้วก็โอ้ไม่รู้จะ
อ่า คือทางปทุมเคยเจอน้ำปี54อ่ะนะเฉพาะแค่เราเจอน้ำอย่างเดียวเราก็ยังเดี้ยงเลยอ่ะเออ
ใช่ จำได้เลยปีนั้นนอนหลอนทุกคืน
ทุกคืนเหมือนกันดูระดับน้ำดูอะไรทุกวันเก็บของจนมือบานเลยอ่ะจริงอืม
กลัวฝน ใช่ใช่ปิดประตูแล้วก็ออกจากบ้านไป
อืม อ่า
นะ อ่ะโอเคก็หวังว่าปีนี้จะไม่แย่ไปกว่านี้ละ
เออ
นะขอให้อยู่รอดปลอดภัยกันทุกคน
เออ
นะคะอ่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะมาชวนดูซีรีส์
เออ อืม
นะเป็นซีรีส์ที่ก็ติดถ้าจำไม่ผิดจะติดท็อป 10 อยู่
เหรอ
นะแล้วก็ชอบหน้าปกเขาอ่ะมันเป็นแบบศิลปะแบบสวยๆเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ดิฉันก็ไม่รู้ไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์ศิลป์เนาะ
เอาล่ะ อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าอ่า
แล้วก็มี คุณเจฟ โกบลัม
อ่า
ยืนอยู่ตรงกลางเป็นเล่นเป็น
อ่า เทพอะไร
เทพ
มันเทพอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
คือตลกตรงที่เขาบอกว่าตัวเขาได้เป็น
อ่า
comedy สาย dark
จริงอ่ะเหรอ
เป็น dark comedy เนาะแต่ว่าเป็นซีรีส์
อ่าอ่า อ่า
นะถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะกี่ตอนจบ8ตอนจบนี่แหละนะคะแล้วก็เหมือนกับเขาเอาเทพปกรณัมอะที่อยู่ในเทือกเขาโอลิมปั
อ่า อืม อ่าอ่า
สมาตีความใหม่
อ่า
นะซึ่งก็นำโดย องค์เขาเรียกอะไร
ซุส
ซูสเป็นเพราะอะไรวะเป็นพ่อของเทพอ่ะเป็นเทพตัวพ่อ
อ่า เออพ่อทุกสถาบัน
นะมาแบบ พ่อ นะในนี้นะในเนี้ยก็เหมือนกับซูสเนี่ยก็เป็นเทพแห่งท้องฟ้าและสายฟ้าแต่ในเรื่องเนี่ยเป็นเทพที่แบบ หลงตัวเองอะ แล้วก็แบบไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
อืม
แล้วอยู่ๆวันดีคืนดีส่องกระจกก็เห็นรอย ริ้วรอยที่ใบหน้า
อืม
แล้วก็ตกใจว่าเฮ้ยฉันเป็นเทพทำไมฉันถึงแก่ อะไรแบบเนี้ยมันมีความแบบมันมีความตลกอ่ะมันมีความเสียดสีคือทั้งหมดเนี่ยเทพเนี่ยมันเหมือนกับว่าจะต้องลงมาอยู่ใช้ชีวิตอยู่กับมนุษย์แล้วก็เป็นเหล่าบรรดาเทพที่แบบอยู่ในโลกยุคใหม่อ่ะ
<laughs> อ่าอ่า อืม อ๋อ อ่า
ยุคปัจจุบัน
เออ
มันก็เหมือนกับเป็นการตั้งคำถามว่าป้าเดินเห็นผู้คนที่เดินอยู่เนี่ย
บางคนอาจจะเป็นเทพก็ได้ไอ้ยา
อาจจะเป็นเทพก็ได้ที่แบบ จุติเขาเรียกอะไรลงมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันตลก
สายมูมาเลย <laughs> เออ
มันตลกดีเนาะเสร็จแล้วอันนี้ก็เขาก็พอมีซูสเนี่ยมันจะมี เพจ Facebook อยู่เพจหนึ่งเขาก็พยายามจะรวบรวม
อืม
ข้อมูลของเทพทั้งหลายที่ปรากฏตัวอยู่ใน
อืม อืม
ซีรีส์นี้นะถ้าคุณผู้ฟังอ่านสักหน่อยนะแล้วไปดูในซีรีส์อ่ะดิฉันว่ามันจะสนุกเพราะบางเรื่องอ่ะเหมือนกับเขาเอาเทพเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเทพอ่ะของเทพอ่ะไป
อืม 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 เอามาล้อฮะ
เอาไปทำให้เป็นอ่ะอย่างเช่นเอาไปเปลี่ยนเป็นฉาก
อ๋อเออต้องรู้เรื่องเทพปกรณัมก่อน
อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะไม่ต้องมี มันจะต้องมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าจะไม่อ่านก็ไม่เป็นไรก็ดูขำๆคือแค่ดู
อ่า
acting ของคุณเจฟเนี่ยที่เล่นเป็นเทพนี่ก็ฮาแล้วอะเป็นเทพที่มันหน้าเหมือนไส้อะ
อืม
อยากแบบโอ๊ย อยากเอาไม้ฟาดอะแบบว่า มันดู
เอาเขาเล่นเป็นซูสเหรอ
เขาเล่นเป็นซูสนะก็คือเป็นเทพเขาเรียกอะไรนะเป็นเทพเจ้าสูงสุดของตำนานกรีกแล้วป้าพอจะนึกออกไหมว่าซูสเนี่ยเขาก็มีเหมือนกับได้ภรรยาที่เป็นน้องสาวตัวเอง
เหรอ อ๋อ อ่า อ๋อเหรอเออฉันไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องพวกนี้
ก็คือเฮ จริงๆดิฉันก็ไม่ค่อยรู้หรอก
เออ
เรื่องเทพของกรีกเนี่ยแต่ก็เนี่ยมาตามอ่านเนาะก็คือในเรื่องเนี่ยก็จะมีซูสใช่ไหมแล้วก็มีเฮรา
เออ อ่า อ่า
ก็ในเรื่องก็เป็นเหมือนกับ เมียเป็นภรรยาของซูส
อืม อืม
ซึ่งจริงๆ ตัวเฮราเนี่ยเขาบอกว่าเป็นราชินีแห่งเหล่าเทพเจ้าของโอลิมเปียนเธอเป็นภรรยาในวงเล็บน้องสาวของซูส
โอ้โห
ก็คือซูสก็คือเอานะ นำน้องสาวของตัวเองมาเป็น
ซูสมันร้ายเนอะ เออ
ภรรยาแล้วก็บอกว่าตัวคุณเฮราเนี่ยก็เป็นเทพีแห่งการแต่งงานครอบครัวและความเป็นแม่
อืมอืม
อ่ะแล้วก็บอกว่าเป็นเหมือนกับเทพเฮราเนี่ยจะได้รับการเคารพนับถือในฐานะเป็นผู้คุ้มครองหญิงที่แต่งงานแล้วเหมือนอย่างสมมติดิฉันเนี้ยแต่งงานแล้วก็จะมีเทพเฮราคอยคุ้มครอง
อืมอืม เออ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 
เพราะว่าเทพเฮราจะเป็นตัวแทนของเรื่องของครอบครัวเรื่องของการแต่งงานอะไรแต่ในเรื่องเทพเฮ
อ่า อ่า เฮล่าบ้าสุดเลย
โอ้โหคือ เป็น ต้องไปดูเอา นะในเรื่องก็เป็นคนที่มารับบทคือนักแสดงชื่อคุณเจเน็ตแมคเทีย
<laughs> อืม
นะคะก็เป็นในเรื่องมันจะมีฉากที่แบบ เหมือนกับเทพเฮราจะต้องคอยฟังเหล่าบรรดาคนที่มาสารภาพบาปอะแล้วในเรื่องก็จะเป็นเหมือนลิ้นที่ถูกตัด
อ่า อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเหรอ
คือ เรื่องนี้มันจะมีความเขาเรียกว่าอะไรเกินจริงอะ
อ่าอ่าอ่า
แต่มันเป็นความเกินจริงที่มันดูแล้วมันสนุกอะ
อ๋อ
มันดูแล้วมันเล่าเรื่องแล้วมันโอเค
อ่า อ่า อ่า
นะมีเทพอีกองค์หนึ่งป้าเคยได้ยินไหมโพไซดอน
เคยเออเคยรู้จักเลยโพไซดอนอาบอบนวด
อ่า อาบอบนวดแล้วก็รู้ไหมทำไมถึงเป็นอาบอบนวดเพราะว่า
<laughs> เกี่ยวกับน้ำป่ะ
โพไซดอนเป็นเทพเจ้า แห่งท้องทะเล
อ๋อ
เนี่ยแล้วก็ในเรื่องก็คือเป็นเล่นเป็นก็คือเป็นน้องชายของซูส
อืม
แต่ในเรื่องก็คือ หลงรักกับเฮล่า
อ๋อเออเออ
อ่า แล้วก็ จะต้องแล้วเวลาซูสตลกเวลาซูสจะจัดงานเลี้ยงก็จะบอกว่าอาจัดหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรให้เทพองค์อื่นนะแต่ถ้าเป็นโพไซดอนให้กินแต่แซลมอน
อืม
กับปลาเลยคือมันจะมีมุกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบอยู่ในเรื่องมันจะตลกอ่ะเออดูแล้วมันก็ข
<laughs> อ๋อ อ๋อเออ ถ้ารู้ไอ้แบบต้นตำรับมันยิ่งสนุกให่ญ่ว่ามันเสียดสีอะไรเนาะ
ำนิด ใช อ่า อันนี้ก็ไปดูนะก็ตลกมีเทพนะแล้วก็จะมีลูกชายของซูสกับเฮราที่ชื่อไดโอไนซัส
อ่า อ่าอ่า
ไดโอไนซัสในเรื่องเนี่ยคือเป็นเด็กหนุ่ม
อ่า
วัยรุ่นที่ลงมาอยู่กับมนุษย์แล้วก็พยายามจะทำเรื่องราวให้พ่อหรือซูสยอมรับตัวเอง
อ่า อ่า อ๋อ
พยายามจะหาเรื่องให้แบบว่าถ้าทำตรงนี้ไปแล้วเดี๋ยวพ่อจะชื่นชม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนื่องจากเป็นเด็กอ่ะเป็นวัยรุ่นอ่ะบางทีบางเรื่องเนี่ยเหมือนกับมันก็คือเด็กวัยรุ่นทั่วไปที่พยายามเรียกร้องความสนใจจากพ่อแม่
อ่าอ่า อืม อืม อืม
แต่เผอิญอันนี้เป็นเทพป้านึกออกมา
อ๋อ มันยิ่ง
มันยิ่งตลก
อ่า
มันยิ่งตลกเนาะแล้วในเรื่องเนี่ยคือจริงๆเทพองค์เนี้ยนะไดโอไนซัสเป็นเทพเจ้าแห่งไวน์และการเฉลิมฉลอง
อ่า อ๋อยิ่งมันใหญ่เลยเด็
คือเขา ก็เอาเทพพวกนี้มาตีความไงป้าก็จะเพราะฉะนั้นในซีรีส์ก็จะเป็นเด็กแบบ
อ๋อ อืม
ชอบปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยมันตลกอ่ะมันดูแล้วมันก็คือแบบอ๋อโอเคเป็น
อ๋ออ่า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  มันมีคิวปิดด้วยไหม
ไม่มีอ่ะไม่มีแล้วก็จะมีเฮดิส
วีนัสอะไรเราก็รู้จักแค่เดียว อ่า
ที่เป็นเทพเจ้าของยมโลกและความตายอันนี้ก็จะเป็น
อืม
ก็จะไปอยู่ตรงเขาเรียกอะไรไปคอยควบคุมนรก อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็จะเล่าเรื่องถึงภพ สวรรค์มนุษย์แล้วก็นรก
อืมอืม
สามภพแบบนี้เนาะแล้วก็จะมี
อืม
มีอีกหลายเทพเลยอะที่เป็นเขาเรียกอะไรอะมีชื่ออยู่ใน
อืม อืม
กรีก
อ๋อ
ปกรณัม
เออ
กรีก
อ่า
อย่างพวกเราเนี่ยจะรู้จักคนนี้
<laughs> อ่ะ
ที่มี
นาซิสซัสนะ
ผมเป็นงู
เมดูซ่าอ่า
ในนี้ก็มี แต่เมดูซ่าเนี่ยไปอยู่ใน ในนรกคอยช่วยเหลือ
อ่าอ่า อ๋อเหรอ
คือไอการที่ซีรีส์อ่ะเขาไปจับคนไปอยู่ตามที่ต่างๆมัน
เออ อ่า
ก็มีความแบบเขาเรียกว่าอะไรมันก็เป็นความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะจับเทพมาทำงานด้วยกันอ่ะ
อ่า อ๋อ
เออมันก็เลยสนุก
เออเออเออ
อ่ะป้าลองไปดูไม่รู้ป้าจะชอบหรือเปล่าเนาะ
เคย เปิดดู
เออ
เปิดดูนิดนึงแล้วก็เหมือนไม่รู้ background เกี่ยวกับพวกเทพๆอะไรพวกเนี้ยก็เลยรู้สึกว่า
เทพเลยเออ
คงไม่ค่อยอิน
คงไม่อ๋อเนี่ยมาลองตามอ่านดูอ่ะ
เออก็เลย ช่วงนี้บ้าเกาหลีอยู่
อ๋อพอมาลองตามอ่านอ่ะมันก็สนุกดีแล้วมันก็จะมีเหมือนกับว่าเทพก็พยายามจะฝืนโชคชะตา
เออ อ่า อืม
ฟ้าลิขิตอะไรเงี้ยแต่แม้กระทั่งเทพก็ฝืนไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นเหมือนกับสัจธรรม
อืม อ่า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 
ของชีวิตมนุษย์อะไรเงี้ยเราดูแล้วเราก็แบบตลก
เออ เออแต่เรื่องราวมันแต่งตัวแบบปกติทันสมัยใช่ไหม
อ่าก็คือถ้าอยู่
อยู่ในยุคปัจจุบันใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นเทพที่อยู่ในโลกอ่ะก็จะแต่
ในอเมริกาด้วยป่ะอยู่ในอเมริกาด้วยป่ะ
ง เออแต่อันนี้มันเป็น
มันระบุไหม ฉันดูฉันก็มีความรู้สึกว่ามันฮอลลีวูดยังไงก็ไม่รู้ไม่เหรออ๋อ
อังกฤษ เป็นอังกฤษนะเออ
เออเออ
แล้วก็เนี่ยแล้วก็จะมี ก็เนี่ยก็มีเรื่องราวดำเนินไปนะแล้วก็คือเขาก็เหมือนกับเป็นการสะท้อนด้านมืดของมนุษย์
อืม อืม
ใช่ไหมสะท้อนความสัมพันธ์เรื่องของพ่อแม่เรื่องของผัวเมียเรื่องชู้รักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแล้วก็เรื่องของอำนาจ
อืมอืมอืม อ๋อ เออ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 
เพราะว่าแบบ เทพนะมันก็แบบว่ามีความอยากจะแบบ อยู่ยงคงกระพันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่อง
อ๋อ อ่า
ทั่วไปอ่ะ
อ่าปกอะ
ของมนุษย์แต่ว่ามานำเสนอใหม่แล้วก็เอาเทพเนี่ยมาเป็นตัวเล่าเรื่องซึ่งมันก็สนุก
เออ เออ เอามาเทพมายำซะหน่อย
เออเอาเทพใช่
อร่อยดี
เออ มันแต่คนคิดเขาก็เก่งไงเขาก็เอาคนนั้นไปยำคนนี้แล้วก็สร้างเรื่องราวให้
<laughs> เออเออี
ม story ให้อะไรอย่างเงี้ยดูแล้วมันก็เพลินดีประกอบกับพอมาอ่านไอ้บทความอันเนี้ยเนาะของเพจ
อ่าอ่า อืม อืม อืม
Ground Control เนี่ยที่เขาอธิบายเทพแต่ละตัวก็ยิ่ง
อืมอืม
เทพแต่ละองค์ <laughs> ก็ยิ่งชัด
อืม อืมอืม
ว่าเอออ๋อมันอย่างนี้มีถ้าเรารู้ background สักหน่อยอ่ะมันก็จะสนุกอ่ะอันนี้ก็ลองดูเนาะสำหรับคุณผู้ฟังที่แบบอาจจะมีบางท่านที่อยากจะมีความรู้เรื่องเทพอยู่แล้วชอบชื่นชอบอยู่แล้วก็ลองดู
อืม อ่า ดูไอ้นี่เพื่อที่จะ ไปขุดต่อ
เออแต่ก็เอ๊ะทำไมกรีกเขาก็มีเทพเยอะมากเลยเนาะ
นะ รู้
เออใช่ป่ะมันก็
จินตนาการ
เออ
ยุคนั้นคง ไม่มีอะไร ที่มันน่าสนใจมากกว่ายึดธรรมชาติแล้วก็มามโนกันไป
ยึด ก็เป็นไปได้ ก็เลย เขาก็เรียกอะไรก็เลย
สร้างเสริม
คิดเทพขึ้นมาเพื่อ
ใช่ไหมเพราะเทพส่วนมากมันจะอิงกับตัวธรรมชาติทั้งหมดใช่ไหมพระอาทิตย์พระจันทร์น้ำลม
ก็นิดนึงใช่ เออเออลมอะไรอย่างนี้
ฝนอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะก็ลองดูนะคะอ่ะพักกันสักครู่เดี๋ยววันนี้ป้ามีซีรีส์เหมือนกัน
ของคุณเคออฟใช่ไหมของดิฉันก็แบบวุ่นวายปั่นป่วน
อ่า อ่าเดี๋ยวเรา
ในโลกมนุษย์อ่า
เราพักสักครู่ค่ะ
อ่าอ่า
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
เชิญค่ะป้า
ของคุณวุ่นวายในสายทาง
อยู่กับเทพ เออ
โลกตะวันตกใช่ไหมมาโลกตะวันออกโฟกัสไปที่ญี่ปุ่นค่ะ
เออเออ ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นค่ะนิปปนค่ะ
อ่า อืม
The Queen of Villains นะก็คือราชินีแห่งตัวโกงตัวร้ายสาย
อืม อืม
dark นะ กำกับโดยคุณ คาซุยะชิไรชินะ ซีรีส์ปีนี้นะ5ตอนจบ
อืม
นะ รู้จักดัมมาซึโมโตะใช่ไหม
โอ้โห ถ้ารู้จักนี่ถ้าบอกว่ารู้จักนี่
ก็อายุก็ระดับหนึ่งแล้วเลขสี่ขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะก็คือ
อาจจะ ใช่
ซีรีส์อันเนี้ยมันจะพูดถึงประวัติของดัมมาซึโมโตะเลยดัมมาซึโมโตะคือใครก็คือนักมวยปล้ำหญิงสาย
อืม
dark สายร้ายใช่ไหมแล้วก็น้ำหนักตัวเยอะๆด้วยน้ำหนักตัวมากนะแล้วก็จะใส่หน้ากากหรือว่าแต่งหน้าร้ายกาจมากแล้วก็แล้วเวลาที่ขึ้นปล้ำเนี่ยก็จะอาละวาดฟาดกรรมการบ้างฟาดคนดูบ้างเอาเก้าอี้มาทุบมาอะไรคือทุกอย่างมันดูนอกกติกาไปหมดเลย
อืม อืม
แล้วเขาก็จะมาย้อนว่า ก่อนที่จะมาเป็นดัมมัตสึโมโตะตัวร้ายเนี่ย Queen of Villain เนี่ย เขาจะ ทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้ไปได้
อืม
เนาะเราก็ต้องย้อนกลับไปเลยประมาณยุค ตั้งแต่น่าจะ เอาอย่างนี้ดีกว่ามวยปล้ำเนี่ยมันจะเริ่มฮิตเนี่ยตั้งแต่ทีวีขาวดำเลยนะ อันนี้เราปูพื้นก่อนเกี่ยวกับเรื่องมวยปล้ำในไทยนะเพราะว่าพ่อพี่ชอบดูตั้งแต่ยุคทีวีขาวดำอ่ะ
อืม ประวัติอ่า อืม อืม เออ
แล้วก็เหมือนแย่งดูกับลูกลูกก็จะดูแบบเคนโดหน้ากากเสือพ่อก็จะดูแย่งกันดู
มีทีวีเครื่องเดียว
มีทีวีเครื่องเดียวอย่างนั้น และยุคแรกก็จะเป็นของทางฝั่งอังกฤษฝั่งสหรัฐเนี่ยเป
อ่ะดิฉันก็ดูอ่าอ่า
็น ดูใช่ไหม และตอนหลังเนี่ยมันก็จะมาพอยุค80เนี่ยมันจะเริ่มมี ยุคแรกก็เป็น ชายกำยำล่ำสันลายปั๊มลายโชคอะไรกันบนเวทีก็ดู เหมือนของจริงอะนะดูเหมือนเป็นกีฬาแต่จริงมันก็เป็นโชว์นั่นแหละ
อืม
แล้วพอมาเหมือนมันถึงจุดอิ่มตัวแล้วญี่ปุ่นเนี่ย สร้างจุดขายขึ้นมาก็คือเป็นผู้หญิง
อ่าสมัยก่อนเริ่มจากผู้ชายแล้วมันก็
เป็นผู้หญิง เริ่มจากผู้ชาย
ได้ อะไรความนิยมมันลดลงก็เลยต้องหาจุดขายใหม่
เออ ก่อนผู้หญิงอะคนแคระด้วย
โห โหดนะ
อ๋อพลอยไม่เคยดูเหรอ
คนแคะไม่เคยดู
มีคนแคระนะมันเล่นมวยปล้ำ
อืม
มันกลายเป็นแบบโชว์
มันโชว์หรือเปล่า
ก็
อ่า
ต่อให้เป็นผู้ชาย
กึ่งกึ่งเหมือ่น
ลำๆเนี่ยมันก็กึ่งโชว์
เหมือนเหมือนในคณะละครสัตว์
เออ ถูกมันเศร้านะ
อืม เออ
คือคนดูมันอาจจะขำมันนะแต่เราดูรู้สึกโหมันเศร้าอ่ะ
อืม อืม
ทีนี้ไอ้เรื่อง The Queen of Villains เนี่ย
อืม
ก็จะมีประเด็นที่แบบว่า เออมีคนแคระด้วยนะ แล้วก็มีผู้หญิงด้วย
อืม คนแคระที่เป็น
คนที่ญี่ปุ่นแต่แล้วมาเป็นเล่นมวยปล้ำด้วย
คน อ่า อืม
แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ไปโฟกัสที่คนแคระแต่ว่ามีคนแคระเนี่ยแบบเหมือนออกมาเป็นตัวประกอบด้วยหน่อยๆที่แบบว่าเออในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะ
อืม อืม
มีคนแคระ
อืม
กับผู้หญิงอ่ะมาอยู่ในเขาเรียกอะไรธุรกิจมวยปล้ำใช้คำว่าธุรกิจมวยปล้ำไม่ใช่กีฬามวยปล้ำด้วยนะเหมือนเป็นโชว์
อ่า
อ่ะทีนี้มันก็ EP แรกเนี่ยมันจะพูดถึงน้องคาโอรุมัตสึโมโตะ
อืม
คาโอรุมัตสึโมโตะเป็นเด็กผู้หญิงตัวล่ำๆหน่อยตัวล่ำๆตัวหนาๆหน่อยแล้วก็
อ่ะ คือล่ำมาแต่เด็ก
ล่ำมาแต่เด็กแล้วแล้วก็ฐานะยากจนฐานะยากจนเก็บขวดขายแล้วก็มีแม่ที่ก็
อืม
เย็บผ้าอะไรทำงานก็แก๊กๆไปนี่เก็บ
รับจ้างไป
เป็นลูกจ้างอยู่บ้านแบบเพิงๆด้วยซ้ำไป
อืม อืม
และมีพ่อที่แบบ แย่มากอ่ะไม่รับผิดชอบขี้เมาอาละวาด
อืม
แย่งเงินแม่ซ้อมมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเลยนะ
อืม ครบสูตร
ครบสูตรความเลว
ที่จะมา ที่จะมาเป็น
เออครบสูตรความเลวที่ทำให้เขารู้สึกว่าแบบ ผู้ชายคนนี้แย่มากเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะแล้ว จนรู้สึกทนไม่ไหวก็เริ่มไปสมัครงานนะซึ่งแม่ก็ไม่ได้ยั้งว่าแบบเออลูกต้องเรียนเนาะพอเข้าขึ้นจะขึ้นมัธยมแล้วแบบมันจนจริงอ่ะ
อืม
ก็เลยต้องไปหางานทำ
อืม
ตอนแรกก็ไปทำงานร้านขนมปังมันก็ดูไม่ work แล้วก็ไป แต่เขารู้ว่า จะเป็นแฟนมวยปล้ำ อยู่ว่างๆเธอก็จะไปดูมวยปล้ำหญิงในยุคนั้นเนี่ยนะมวยปล้ำมันคือโชว์โดยเฉพาะมวยปล้ำผู้หญิงอ่ะ
อืม อืม
คนก็อยากจะดูผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้ำนึกออกมะ
อืม แล้วก็กอดรัดฟัดเหวี่ยง
แล้วก็ก่อนรัดฟัดเหวี่ยงมันก็จะกึ่งโป๊กึ่งอะไรด้วย เซ็กกับความรุนแรงมันอยู่ตรงนั้นเลยใช่ป่ะอยู่บนเวทีนั้นเลยอ่ะก่อนโชว์เขาจะมีร้องเพลงก่อนด้วยนะ
อืม
แล้วมวยปล้ำก็จะแบ่งแบบซีก ฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอธรรมพูดง่ายๆและฝ่ายธรรมะก็จะสวยๆน่ารักแล้วพวกเนี้ยก็จะเข้าไปสู่วงการบันเทิงด้วยนะก่อนปล้ำนี่มีร้องเพลงก่อนด้วยนะและตัวฝ่ายธรรมะเนี่ยมันจะสวยมันจะน่ารักด้วยแต่เวลาปล้ำเนี่ยมันปล้ำจริงนะ
อืม
คือมันก็กีฬาแล้วก็เจ็บจริงด้วยนะก็คือยอมมาแหละทีนี้จะคุณรู้เขาโห
อืม
ใฝ่ฝันน่ะก็เลยไปสมัค
อืม อืม
รก็ทีนี้ หนังเนี่ยตลอด 5 EP มันจะเห็นพัฒนาการของเขารู้ว่าตั้งแต่เป็นเด็กฝึกก่อน ก็โดนซ้อมโดนชกวิธีการฝึกแบบโหดๆหรือว่าเบื้องหลังของวงการมวยปล้ำเช่น เขากำหนดให้มันคือโชว์ไงเขากำหนดให้อีตัวเนี้ยต้องแพ้ ให้ไอ้ฝ่ายธรรมะเนี่ยสวยๆหน่อยอ่ะมันต้องชนะ
อืม อืม
ยังไงมันต้องชนะกรรมการต้องหัว
อืม
ทุกอย่างมันหัวกันไปหมดเลยอ่ะและส่วนมากนะก็จะมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายไปดูนะบางทีผู้หญิงไปดูเยอะด้วยอันนี้ในซีรีส์นะก็คือแบบเขารู้ก็ไปเชียร์แล้วก็เชียร์ฝ่ายธรรมะเพราะมันสวยมันเท่มันน่ารัก
อืม อืม
แล้วมันก็แสดงพละกำลังที่ชัดเจนอ่ะเขาลูกก็ไปแล้วพอไอ้นี่พอเข้าไปมันก็ถึงได้รู้ว่าอ๋อเบื้องหลังมันคืออย่างนี้นี่เองเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องก็แบบใฝ่ฝันว่า
อืม
อยากจะประสบความสำเร็จ ในวงการนี้ให้ได้อ่ะก็พยายามแต่แบบ ด้วยรูปลักษณ์อ่ะ ด้วยรูปลักษณ์หน้าตาก็ไม่สวยหุ่นก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมัน <coughs> มันถูกกดน่ะยังไงมันก็ดังไม่ได้อ่ะแม้แต่แม่ก็ยังไปชื่นชมฝ่ายธรรมะแบบฝากลูกไปขอลายเซ็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้นเลยอ่ะ
เฮ้อเออ อืม ไปอื่น อืม
จนสุดท้ายมันรู้สึกมันเริ่มแบบทำไมฉันถูกเอาเปรียบอย่างเงี้ยฉันก็ทำงานหนักฉันก็สู้ได้เหมือนกันนะ
แค่ฉันไม่สวยเอง
ถูกจริงๆเลยแม้แต่พ่อไอ้พ่อที่มันแย่มากๆเนี่ยยังพูดโอ๊ยแกจะไปเล่นมวยปั้มเหรออย่างแกใครไปใส่ชุดว่ายน้ำใครจะอยากไปดูแกนะ
เออ เออ ใครจะไปดู ใครจะไปดูเออ
ดูพ่อมันพูดไอ้นี่ก็เก็บความแค้นแค้นแค้นตลอดเลยจุดพลิกผันมันจะมีอยู่วันที่พ่อมันมาอาละวาดน่ะและไอเนี่ยมันเป็นฝึกหัดมันเริ่มมีกำลังแล้วมันไม่ยอมให้พ่อซ้อมแล้วมันถีบพ่อตกบ้านเลย มันถีบกันไปถีบกันมาแล้วมีอยู่ครั้ง มันโดนถีบมันตกลงไป
อืม
ที่พื้นแล้วก็ถือโซ่ขึ้นมา ตรงใต้ถุนบ้านมันอะไรอย่างเงี้ยมันมีโซ่ มันก็เลยค้นพบว่าแบบคือเหมือนวันนั้นคือโกรธจัดโมโหจัดโกรธโลกทั้งใบอ่ะ แล้ววันนั้นมันมี โชว์มวยปั้มพอดีไอ้นี่มันถือโซ่เข้าไปเลย ถือโซ่เข้าไปที่เพิ่งตีกับพ่อเมื่อกี้เนี้ยแต่เป็นโซ่ของจริงธรรมดามันใช้โซ่ปลอมมันใช้โซ่พลาสติกมันก็โชว์ใช่ไหมแต่อันนี้วันนั้นมันไม่ใช่แล้วมันเบรกแต่มันถือโซ่จริงๆอ่ะ
เออเออ
ทีนี้มันฟาดแหลกเลย
เฮ้ย
มันไม่ใช่ฟาดบนเวทีมันฟาดข้างล่างมันฟาดแหลกแล้วก็แห่กับกล้องแห่กับกล้องอะไรอย่างเงี้ยและหน้าตาก็เอาสีมาทาให้มันดูโหดๆน่ะหลังจากนั้น แจ้งเกิดเลยโปรโมเตอร์เห็นแววแล้วคือไอ้โปรโมเตอร์มันก็ไม่ได้คิดอะไรมันคิดยังไงว่าจะทำให้ได้เงินน่ะ
ท่านแค่นั้นแหละเออ
แค่นั้นเลย
จะดึงเรตติ้งยังไงจะทำยังไงให้คนมาดูจะขายยังไงแค่นั้นเอง
จะดึงเรตติ้งจะขัด ถูกมันเงินลูกเดียวเลยแม้แต่ว่ามันแอบเอาส้อมขึ้นมาแล้วก็ทิ่มหัวฝ่ายธรรมะไอ้ตัวสวยๆด้วยนะเลือดสาดเลยยิ่งเลือดสาดไอ้นี่เอาเลือดป้ายหน้าแบบบ้าเลือดแบบ
เออ
เคออซะยิ่งกว่าเทพของเธออีกจ้ะ
อันนี้ของ
เละ
อันนี้ของจริง
เละตุ้มเป๊ะ
อันนี้ไม่ใช่เทพอันนี้คน
แล้วหลังจากนั้นไอ้คาโอรุก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นดัมมาซึโมโตะเพราะน้ำหนักเขาเพิ่มมากขึ้น และเทคนิคของเขาก็คือ เอาตัวน่ะทุ่มลงไปอ่ะทุ่มไปทับคู่ต่อสู้เลยไง
อืม
แล้วคู่ต่อสู้ตัวมันจะเล็กกว่าหุ่นมันจะดีกว่า นี่แหละคือที่มาปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่นะดัมมาซึโมโตะแล้วก็แต่ว่าน้ำหนักเขาเยอะมากๆมันก็ไม่ค่อยแข็งแรง
อืม อืม
60แก่กว่าพี่ไม่กี่ปีนะเป็นรุ่นพี่ฉัน
อ่ะ <laughs> เออ
<laughs> เคยมาเมืองไทยด้วย
เออ
เคยมาเมืองไทยด้วย อันเนี้ยดูนะ <coughs> ถ้าคนอายุเยอะๆหน่อย40อัพแบบดูแล้วก็อาจจะอินก็ได้
ไม่เยอะไม่เยอะ40อัพไม่เยอะแต่ดูแล้วก็เป็นยุคนั้นล่ะ
<laughs> จะ แต่เราจะรู้ที่มาที่ไปของกีฬามวยปล้ำหญิง
ของอัด ด้วยอ่า
โชว์ใช้คำว่าโชว์ไม่อยากใช้คำว่ากีฬาเลยโชว์มวยปล้ำหญิงว่ามันทรหดจริงๆแล้วก็เจ็บนะ
อืม อืม อืม
ต่อให้โชว์ยังไงมันก็เจ็บ
อืม
มันจับทุ่มจับอะไรอย่างเงี้ยเลือดนะมีด้วยมันเลือดกบปากอ่ะ
อืม อืม
มันเป็นการกดขี่มนุษย์
อย่างหนึ่งอ่า
มากเลยนะถึงแม้ว่าต่อให้ผู้หญิงเป็นคนแค่นะผู้ชายตัวล่ำๆอ่ะ
อืม
ก็กดขี่เคยดูหนังเรื่อง Wrestler มามิกกี้รูทเล่น
อืม
ได้รู้สึกจะได้ชิงออสการ์ ปีมิกกี้รูทเนี่ย ปี2008
อืม
เอออันนั้นก็พูดถึงนักมวยปล้ำผู้ชายด้วยนะ
อืม
ที่แบบพอมันอายุเยอะแล้วแบบมันเดี้ยงอ่ะ
อืม
ร่างกายมันก็บอบช้ำแล้วก็จะไปทำงานอะไรมันก็ไม่ได้
ทำอะไรก็ไม่ได้ อืม
เศร้ามันมีแต่เรื่องเศร้านะไอ้อันเนี้ย
อืม อ่ะ
อันนี้ฝากเอาไว้ไปดูก็แล้วกัน
อ่ะ กี่ตอนจบนะสั้นๆห้าตอนเองแป๊บเดียวอ่าไปดู
5 ตอนเอ ง ไม่อยากฝึกภาษาญี่ปุ่นก็มีภาคไทยสบายแฮ
อ่า
เออ
โอเคฝากไว้นะเรื่อง The Queen
Of Villain
of Villains
อ่ะ
สำหรับวันนี้ก็เป็นซีรีส์ Netflix
อ่า
ทั้งสองเรื่องนะไปเลือกกดดูเอาได้ตามอัธยาศัย
อ่าอ่า เออ
นะหมดเวลาแล้วนะคะยังไงเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย